คนมีปัญญาเมื่อคนทั้งหลายประมาทอยู่เป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว เมื่อคนทั้งหลายหลับอยู่เป็นผู้ตื่นอยู่เป็นส่วนมาก ย่อมละบุคคลผู้ประมาทแล้วเหมือนม้าฝีเท้าดี วิ่งทิ้งม้าฝีเท้าไม่ดีไม่มีกำลังไปฉะนั้น การอดทน การภาคเพียรพยายาม การบากบั่นสู้ นำพาชีวิตของเราไปสู่ความสำเร็จได้ จะฝ่าฟันมุ่งมั่นบากบั่นสู้ ให้โลกรู้ทำเต็มที่ไม่มีถอย วันพรุ่งนี้มาไม่ถึงจึงแค่คอย เมื่อวานถอยย้อนคืนใหม่ไม่ได้เลย วันเวลาจึงมีแต่แค่วันนี้ ทำเต็มที่ทำเข้าไปไม่มัวเฉย ทำเต็มที่สุดหัวใจไม่ถอยเลย ไม่เฉยเมยท้อชีวิตคิดตรอมตรม